เรื่องเธอน่ะรู้มารู้มารู้มา I heard the rumor บอกสิไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ถ้าตกหลุมรักเธอแล้ว Never have a rumor. Hey, what's up? Keep that becoming new. I know you know keep dancing all night long.
คือจริงๆแล้ววันนี้ที่แบบว่าแต่งหน้าสวยแต่งหน้าเต็มเนี่ยคือแบบไปเดินขบวนแห่มา เฮ้ยอย่าไปบอกใครอย่าไปบอก ล้อเล่น เด็กๆมาไลฟ์หน้าเต็มทรงผมคล้ายกันพวกเธอ spoil มาก spoil ว่าอะไรอยากรู้ คือหน้าสวยทุกคนไม่ได้แปลว่ามีอะไร อาจจะแค่จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันฉลองแชมป์ลิเวอร์พูลทุกคนต้องแต่งหน้าสวย <laughs> ล้อเล่นมีถ่ายงานนั่นแหละแต่งานอะไรไม่บอก มาละคำถามเด็ดมัสซิลิหรอ นี่นะฟังนะเราฟังเลยนะ คือรู้ไหมว่าหนูรู้อะไรมา หนูจะบอกให้ฟังคือหนูไม่รู้ เพราะฉะนั้นไปถามคนอื่นได้เลยค่ะ เพราะว่าหนูไม่รู้อะไรเลย ไม่ทุกคนอาจจะสงสัยเฮ้ยเป็นกัปตันมันไม่รู้ได้ไง ไม่รู้ค่ะ อันนี้แบบ ไม่รู้ แต่ว่าถ้าทุกคนรู้ก็โอเค ก็ถ้าทุกคนรู้เนี่ยก็แบบว่ามาเล่าให้ฟังก็ได้ ก็จะรอฟังจากทุกคน ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา ก็บางทีอะหูแฟนคลับเราอะเขาชอบเซอร์ไพรส์อยู่แล้วไม่รู้หรอ หมายถึงแบบวงเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยก็มีแต่เรื่องเซอร์ไพรส์เต็มไปหมด ถ้าเราบอกก่อนหรือแบบถ้า member รู้ก่อนมันจะไม่เซอร์ไพรส์ไง มันก็ต้องถูกแล้วที่แบบอะไรนะตาแอบกระตุก เพราะว่านอนน้อยค่ะตากระตุก คือใช่ให้ฟังวงในนะ อย่าฟังคนในวง วงในแม่นกว่าวง ไม่แม่นไม่แม่น วงในรู้เยอะกว่า ส่วนในวงไม่รู้เลยเนาะเนี่ยมาเห็นไหมหาชุดจังเก้นยังล่ะ อะไรคือจังเก้นนะ มาแล้วหรอจังเก้นอะมาแล้วหรอ อันนี้ถามทุกคนนะเนี่ย เพราะว่าทุกคนรู้หนูยังไม่รู้หนูเลยต้อง ถามเป็นข้อมูลไว้เดี๋ยวถ้ารู้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปรีบไปบอกเพื่อนก่อนเพื่อนก็ยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่มีใครรู้อะไรนะพี่รู้มา3 ปีกว่าแล้วเห็นไหมล่ะไม่มีใครรู้เยอะกว่าทุกคนแล้วอย่างงี้นะจริงๆหนูนี่แบบรู้ทีหลังทุกคนนะแบบกิจกรรม8 ปีสนุกไหมหนู อายุ20จะเข้า23แล้ว8 ปีเองเหรอมันเด็กน้อยไปเปล่าคือมันต้องเป็น Happy Birthday แล้วทุกคนจะว่างานงี้นะคือรู้สึกว่าเหมือนวันเกิดจะวนมาอีกรอบแล้วอะในอีกไม่ช้านี่หนูต้องส่งแบบเสื้อวันเกิดแล้วอะคือเร็วมากเดือน6อะต้องส่งแบบแล้วเกิดพฤศจิกายนไม่ใช่หรอส่งแบบเร็วจัง เป็นปกติฮะมันเขาเรียกอะไรนะมันต้องมี process ก่อนหน้านั้นเยอะมากก็ไม่แปลกที่ต้องส่งแบบล่วงหน้าประมาณแบบ 6 เดือนแบบไม่แน่ใจเพราะว่าปกติเราก็ขายเสื้อก่อนเดือนเกิดอยู่แล้วแล้วก่อนขายเสื้อมันก็ต้องมีแบบว่าสกรีนเสร็จเราต้องส่งมาให้เราเช็คก่อนอะไรอย่างนี้ว่าแบบเอ้ยลายอันนี้โอเคไหมอย่างนี้ก็เลยต้องล่วงหน้าหน่อยไม่มีพิราบเลยไม่เคยมีบอกเลยว่าไลฟ์หนูเนี่ยหนูแบบจริงใจมากพูดทุกอย่างตามความจริงมีแต่ทุกคนนะที่แบบว่าเขาฟังเลิกลากอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรนะคะ digital footprint ที่เธอ spoil เต็มเลยนะจริงเหรอหนูเคย spoil อะไรไปบ้างอะไม่จริงอะถ้าไปดู footprint หนูมีจำได้แค่น้องมีนมีเอิร์ธมีน้องอินกับเอิร์ธน้องมีนเนี่ย spoil เรื่องจังเก้นปีที่แล้วถ้าเคยเห็นคลิปแล้วมีเอิร์ธที่ spoil เรื่อง GE รอบที่ผ่านมาถ้าหนูจำไม่ผิดแต่หนูยังไม่เคยพูดอะไรลงไปเลยนะเพราะว่าหนูคิดว่าหนูน่าจะมีสติพอสมควรอยู่คืออาจจะพูดแต่ก็ไม่ได้แบบตุ้มอาจจะพูดแค่แบบ bye bye เพราะว่าชอบเล่นเกมดาวินชีทายรหัสไม่หรอกจริงๆแล้วส่วนใหญ่แฟนคลับก็จะจับใจความไม่ค่อยได้เพราะอะไรเพราะว่าพูดไปเรื่อยเพราะว่าแบบเฮ้ยอันนี้น้องพูดจริงพูดเล่นเนี่ยเพราะว่าน้องพูดไปไม่มีสาระเลยอะไรนะคะมี spoil ผิดด้วยถูกเห็นไหมล่ะไม่มีอะไรถูกเลยที่หนูพูดไปไม่มีความจริงอยู่เลยแต่ถามว่ามีความจริงใจไหมมีแต่ความจริงเนี่ยรอดูในอนาคตเมื่อก่อนหลุดบ่อยเดี๋ยวนี้หลุดยากมาก <gasps> จริงเหรอเมื่อก่อนหลุดบ่อยด้วยเหรอไม่มีไม่เคยหลุดไม่เคยหลุดนะเคยหลุดด้วยเหรอเขาฟังผู้ชำนาญการห้องดำแต่ก็ยังไม่เคยเข้านะจ๊ะส่งหมายต่อให้แบบคนอื่นมาถึงเรื่องเข้าห้องดำนะเจอน้องๆรุ่น6อย่างยังค่ะหนูไม่ได้ไปดูรุ่น6เพราะว่าน่าจะเป็นส่วนของข้างบนแบบว่าพี่ป๊อปน่าจะเห็นทั้งหมดนะพี่ป๊อปคนเดียวเลยไปถามพี่ป๊อปเพราะว่าหนูเองก็อยากจะรับน้องแล้วคือแบบไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมีน้องเป็นแบบเขาเรียกอะไรแบบคลอดลูกน้องมีน้องรุ่นที่3แล้วอะคือตอนเข้ามารุ่นตอนหนูเข้ามาที่นี่ใหม่ๆหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นน้องเล็กมากแบบทุกอย่างเปิดโลกมากแล้วพอจะประกาศรุ่น4ตอนนั้นก็แบบเฮ้ยนี่เราโตจนมีรุ่น4แล้วเหรอแล้วพอประกาศรุ่น5เราก็แบบโอ้โห ซากุระที่กำลังเบ่งบานบอกเรา <laughs> ก็ยังไม่ได้อะไรแต่ว่ารู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องอยู่ทันรุ่น6แน่นอนเพราะว่าต้องมีรุ่น6ก่อนแหละก็แบบแต่มันก็แบบอยู่ดีอ่ะมันก็แบบเฮ้ย4 5 6คือ3รุ่นเลยนะคือไม่น้อยนะ3รุ่นเนี่ยการที่เราต้องมีน้องตั้ง3รุ่นคือไม่น้อยเลยนะรุ่น7ก็ทันเหรอจริงเหรอหนูว่าไม่ทันนะเมื่อก่อนยังวิ่งหนีรุ่นหนึ่งอยู่เลย หนีค่ะตอนนี้ก็หนีทุกคนเลยพี่เป็น introvert เห็นเอิญอาหลีเกียวยาลองวาสนาหรือยังยังไม่ได้ดูเลยแต่ว่าเห็นคนเล่าให้ฟังอยู่นะแต่ว่าเห็นแล้วหมายถึงว่าเห็นตั้งแต่พี่เอิญจัด setlist ไป โรดโชว์แล้วว่ามีเพลงนี้ก็แบบดีใจดีใจที่คนนึกถึงเพลงนี้ ดีใจที่แบบทุกคนอยากฟังวาสนาผู้ใด กลัวเขาฟังไปเก็บลิขสิทธิ์เฮ้ยไม่เก็บหรอกเพลงนี้อยากจะแบบเผยแพร่ใครร้องก็ร้องเลย ด้วยความที่มันแบบว่าเป็นเพลงเราใช่ป่ะแล้วเราไม่ยังไม่เคย ตั้งแต่แบบนึกออกปะคือไม่คิดว่าแบบมันจะได้ใช้ในโรดโชว์ซึ่งเพราะว่าตอนแรกอะเหมือนเขาไม่ให้ใช้เพราะมันเป็นเพลงของ IR เงี้ยแล้วพอหลังๆมันเปิดมากขึ้นก็แบบดีใจที่แบบคนหยิบไปใช้อะไรเงี้ยซึ่งคนที่หยิบไปใช้ก็อาจจะไม่ใช่เราเป็นคนอื่นๆ ทุกคนจะได้ฟังแบบหลายเวอร์ชันมากขึ้นอย่างเงี้ยก็ดีค่ะ เอาไปใช้อีกเยอะๆเลย เพราะว่ามันจะได้มีอีกหลายประมาณ 8 ล้านเวอร์ชันก็ร้องไปเลย ไม่มีผิดไม่มีถูก ป้าเกตขึ้นฝั่งมาตอนไหน เออเกตเอ็งบินมาปะเนี่ย เมื่อเช้ายังอยู่เมื่อวานอยู่ทะเลอยู่เลย
บินเลยเหรอคานมาจากน้ำ
เดินเท้าวะ เป็นคริสติน่าแซ่แต้เหรอ
กระดึบมา
โห ตัวอะไรเนี่ยไหนบอกว่าเป็นนางเงือกนี่มันไม่ใช่นางเงือกแล้ว
พยาธิ
เออจบ น้องเกสถ้าพี่ทำพอดแคสต์น้องเกสจะมาปะพี่อยากทำพอดแคสต์มาก
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
You know deep talk
Yeah
we go under the sea
to talk
yes to talk
มาบ้านฉันสิ
why
บ้านฉันอยู่ดี
โอ้ <laughs> นี่แหละอยากได้แบบ moment อะไรแบบเงี้ยไปอยู่ในพอดแคสต์ feel buff talk ผสมแบบ
ไม่ต้องห้ามขำนะ
ต้องห้ามขำ yes of course มันก็น้องเกดกินไก่กรอบหนูหมดเลยทุกคน ทุกคนอย่าลืมไปซื้อนะ
อร่อยมาก
ไก่กรอบแม่หนูทำกำลังจะเปิดร้าน อร่อยมากน้องเกดกินทุกวัน
ชื่อข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างคน
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธกินเหมือนกันแต่พี่เอิร์ธจะซื้อสูตรไปทำอย่างเดียวเลย พี่เอิร์ธไม่กินของฉันแล้วจะซื้อสูตร ขอพิกัดร้านด้วย ยังไม่ได้แบบเปิดทางการเดี๋ยวถ้าแบบว่าทุกอย่างโอเคแล้วหนูจะแชร์ไปนะคะ เดี๋ยวน่าจะต้องไปขออนุญาตเขาก่อนว่าแบบเออเปิดได้ไหมแบบประชาสัมพันธ์ได้ไหมอะไรเงี้ย ขายในมัสซีรีด้วยครับ คือบูธหนูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยบูธอะไรกัน คือบูธหนูแบบว่าไม่ได้ขายของเขาเฮ้ยเฮ้ย บูธอะไรบูธอะไร คือว่าตั้งใจจะขายแค่น้ำปั่นไง เฮ้ยน้ำปั่นอะไร น้ำปั่นอะไร
อะไร
คนถามว่าเอาไก่กรอบไปขายที่มัสซีรี พี่เลยบอกว่าพี่ไม่ได้อยู่บูธที่ขายอาหารคาว <laughs> ไม่ไม่ฮะห้ามพูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวเกตมันหลุดแน่นอน โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยปั่นอะไรปั่นอะไร ไม่ขายน้ำปั่นบอกว่าขายน้ำหวาน ไม่ไม่น้ำปั่น น้ำปั่นมันปั่นนานขายแค่น้ำหวานพอโอเคไหม พี่ป๊อปเคาะห้องแน่ It's me It's me again ทำไมเวลาเกิดเรื่องต้องเป็นห้องนี้ทุกทีล่ะคะเนี่ย เคาะเลย ดิฉันโดนเคาะแน่นอนเลยเนี่ย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application